โอเค สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Cookie Run Ovenbreak กันอีกแล้ว วันนี้เราจะมาสุ่มสัตว์เลี้ยงกัน จริงๆแล้วสัตว์เลี้ยงที่ผมอยากได้เนี่ย ก็ไม่ใช่ตัวไหนเลย ตัว standard ในซีซั่นนี้เลยก็ ตัวตั๊กแตนนำข้าว ตั๊กแตนนำข้าวของนี่ กล้วยไม้ ของกล้วยไม้ นี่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 ที่มันอยู่ อยู่ด้วยกัน รสกล้วยไม้อันนี้ที่มันเลเวลสี่นี่ เพอิญผมไป ใช้แต้มแรก แต้มแต้ม point M ใช่ไหม ที่มันเป็นเหรียญ M เออนี่แหละเรียก point เนี่ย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  ผมใช้วิธีแรกมา เห็นแล้วละ นี่มันเพชร เฮ้ยนี่มันคุกกี้เอาเพชรดิ อยู่ไหน อ่านี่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  นี่ไง ผมใช้อ่า M แรก ตอนแรกมีอยู่หมื่นเจ็ดแลกมาหมดเลย ไม่เผื่อแพ้ตัวอื่นเลย โอเค ผมมีเพชรอยู่ สองหมื่นหนึ่งพัน ดูซิว่าจะได้กี่โล แต่ก่อนหน้านั้นผมก็จะเปิดให้หมดเลย ไอ้กุญแจฟรีเนี่ย ดูซิว่าเราจะได้ตัวอะไรมาบ้าง เอากล่องโง่ๆไปก่อนเลย นี่ ดูซิได้ตัวอะไร ลูกเต๋า เอาอีก นี่ครับ เฮ้ย เจ็ด เจ็ดดอกเลยอ่ะ เปิดพร้อมกันไม่ได้อ่ะ เปิดไป ลูกเต๋าอีกแล้ว เฮ้ยธรรมก๊อต <laughs> ธรรมก๊อตธรรมก๊อต อ่าคุกไอเพชรของคุกกี้สตรอเบอรี่ใช่ไหมสตรอเบอรี่ป่ะ เออ รสสตรอเบอรี่ อันนี้ชีสดอบ ของของคุกกี้ที่ เรียกว่าไงอ่ะ อ่าที่มันอยู่กับคุกกี้รสกล้าหาญอ่ะ เออแต่ไปว่าเป็นผู้หญิง อ่ะได้ละ คุกกี้เฮ้ยเพชรสัตว์เลี้ยงธรรมก๊อต ธรรมก๊อต ลูกเต่าแก้วโอ้โหจะหนึ่งพันแล้วเนี่ย ไม่เคยได้อัพเลย สงสัยเราจะได้อัพทำ quest แล้วท่านผู้ชม อ่ะได้ตัวเดิมนี่ได้อันนี้ด้วย แล้วก็ได้แร เฮ้ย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  โอเคหมดลุ้น แร มีอยู่สองดอก โอ้ย เยอะจังอ่ะ สองร้อยดอกเฮ้ยสองร้อยชิ้นเลย คุกกี้ซอมบี้อันนี้หิ่งห้อยของพืชปะ จำไม่ได้เหมือนกันอันนี้ของระเบิดหรือของเชอรี่ เอาละ การันตี สัตว์เลี้ยง epic จัดมาเลย อยู่สองดอก นี่ไงใหม่สองตัวอันนี้อะไรวะเนี่ย เครื่องดื่มบูสต์พลังสปอนเซอร์ หืม เรามีตัวให้อัพได้เวลาผ่านเงินซึ่งไม่มีเงินให้ผ่าน เฮ้ย ตุ่น ตัวตุ่นเลมอนเฮ้ยเมลอน ไข่ไดโนป๊อปปิ้ง ไม่รู้ไม่รู้จักเลยอ่ะ ผมไม่รู้จักล่ะ นี่ไง นี่คือกล่องเดียวกันใช่ไหม เป็นหน้าตาเหมือนกันวะ นั่นแหละกล่องเดียวกันแหละ แค่ฝั่งซ้ายมันสามารถเลือกได้หรือเปล่า ไป อุ๊ยต้องมีสองดอกด้วย โอ้โหได้แล้ว สิบห้าชิ้นอะไรเนี่ย เงาะ ไปครับอีกหนึ่งดอก แล้วหลังจากนั้นเราก็จะสุ่มของจริงกัน กระรอกดอกหญ้า ฮะ กระรอกดอกหญ้าเจ้าตูบ ยักษ์ ยักษ์ยักษ์กว่า <laughs> ยักษ์กว่า กลัวจริงละ โอเคหนึ่งพันเก้าร้อย จะสุ่มได้กี่กี่กิโลวะ เดี๋ยวขอคิดแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม เราสามารถสุ่มได้สิบเอ็ดโลเลย
ว้าว
สิบเอ็ดโล โอเคเลือกอันนี้นะ หากรายการที่เลือก หนึ่งชนิดเป็น level max จะเปลี่ยนเป็นชนิดอื่น โอเค ดีจะได้ไม่ลืมไปครับโลแรก ตัวหนึ่ง ตัวสอง ตัวสาม มาแล้ว เยี่ยมออกตัวที่สี่ หมา เฮ้ย อะไรอะห่อยาหน้ามืด ห่อยาหน้ามืด โอเค คิดว่าห่อข้าวตอนแรกอะ ได้มาสิบเจ็ดชิ้น เป้าหมายเราคือตัวนี้นะท่านผู้ชม มาละสิบเจ็ดชิ้น ตัวแรกเลย สุ่มอีกครับ ไป โลที่อะไรสอง โอ้โหอาจำไม่ได้ละ มาแล้ว ยี่สิบ ยี่สิบชิ้น ตัวอะไรตัวใหม่ พุดเดิ้ลเบอร์รี่ แคทใหม่อีกแล้วแมงกะพรุนโคมไฟ ดูมันทำท่าดิ ทำท่าแบบ ไม่สนใจ
Nope.
ไปครับ ไปอีกโล มาแล้ว ดิสโก้ หิ่งห้อย แมวชีส สิบเจ็ดชิ้น เฮ้ยตัวนี้ก็อยากได้ว่ะ ไอ้ปาร์ตี้อ่ะ ไอ้ที่มัน ตอนใช้ skill แล้วมันจะขี่เค้กอ่ะ เออขี่เค้กกระโดดกระโดดอ่ะ อยากอยากได้เหมือนกันนะ ได้มาสิบเจ็ดชิ้น โหมันจะถึงเวลสิบให้ไหมเนี่ย หวังแค่เวลสิบเองอ่ะ ขอเถอะนะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งอ่ะ เอาไปหมดแล้วอ่ะ ไม่เหลือให้ตัวอื่นเลยอ่ะ น่ะเหลือแค่สามอ่ะเห็นไหม <laughs> โอ้โห สิบแปดชิ้น อุ้ยถั่วลันเตา หนอนถั่วลันเตา เค้กรูปท่อนไม้ ไปครับ ไปเรื่อยๆจะถึงเวลสิบไหมผมขอผมอยากได้ถึงให้เวลสิบอ่ะเออ ถ้ามันพอมีความสามารถหน่อยโอ้หนึ่งหนึ่งแปดแกอันต่อไปเนี่ย น้อยแน่เลย สิบเก้า ได้อยู่ เราจัดสักสามถุง <laughs> กลัวละ มันต้องเหลือสามไอ้ไอ้คุกกี้สมองไอ้สัตว์เลี้ยงสมองมันเอาไปหมดแล้วอ่ะ กวางมะเดื่อ ไม่รู้จักครับลูกมะเดื่อเป็นยังไง ดูดิ อันนี้มันเอาไปหมดแล้วอ่ะ แล้วเหลือให้ขวัด ขวัดโบเฮ้ยขวัดเหล้าเนี่ยขวัดผูกโบเหลือแค่สามเอง เอาไปหมดแล้วอ่ะ ไปครับอีกหนึ่งโล ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะหมดเพชร หนึ่งห้อยโอ้โหหนึ่งสองเจ็ด สิบเจ็ดอ่าสิบแปด ไม้ มินิบอลอวกาศ นี่ได้อีกแล้ว ตัวตุ่น น่ารักอยู่ ทำอะไรได้อะตัวเนี้ย ได้สิบแปดชิ้น เดี๋ยวผมไปดูตุ่นไอ ตัวนี้ก่อนนะตุ่นเลมอน ทำอะไรได้ผมอยากรู้ว่ามันมันน่ารักว่ะ หรือว่าเราจะปั้นตัวใหม่วะ เนี่ยมันน่ารักจริงนะท่านผู้ชม ที่ผมชอบว่ะ อยู่ไหนอะตุ่นเลมอนเอ๊ะตัวนี้เราก็ได้เนี่ย ไอ้กระรอกดอกหญ้าแหละไอ้ทำอะไรได้วะ ผลิตลูกโอ๊กใช้ความสามารถเมื่อผลิตลูกโอ๊กลูกที่สามหรือเมื่อผลิตลูกโอ๊กเพิ่ม งง คือยังไงวะ ใช้ความสามารถเมื่อผลิตลูกโอ๊กลูกที่สามอ๋อ หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสอง โอเค ตัวนี้เรามีไหม ไม่มีด้วยโห หมด หมดกำลังใจปั้นเลยเดี๋ยวไปดูไอ้ สัตว์เลี้ยง ตัวตุ่นตัวตุ่นนี่ตัวตุ่น น่ารัก แค่ความสามารถทุกยี่สิบเอ็ดวิ ติดหินแร่ หินแร่แดงหินแร่ฟ้า ฟื้นพลังชีวิตด้วย เฮ้ยน่าสนใจว่ะ นี่น่าสนใจน่าสนใจ ไอตัวนี้เราไม่มี <laughs> เฮ้ย พลังชีวิตลดช้าลงเมื่อใช้ความสามารถ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห มันตัวอึดถึกทนนี่หว่า นี่มันน่าเอาไปวิ่งผัดสองว่ะท่านผู้ชม เฮ้ยแต่ผัดสองมันมันไม่มันเอาเพชรไปไม่ได้ใช่ไหมมันเอาสัตว์เลี้ยงไปเข้าไปผัดสองไม่ได้ เสียดายว่ะ เฮ้ยน่าสนใจว่ะ เฮ้ยเราจะ ไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยคลิปหน้าก็แล้วกัน เดี๋ยวคลิปนี้เราเอาเอ่อ สัตว์เลี้ยงตัวนี้ก่อนตัวใหม่ ไม่ได้ไม่ได้เราจะจับปลาสองมือไม่ได้นะ เดี๋ยวมันจะไม่มีอะไร ดีสักสักตัวสักอย่าง เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนท่านผู้ชม ไปโลที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้อะ โอเค ผีน้อย มินิแจ็คสัน นี่ดวงดาวแห่งรัก มาแล้ว เฮ้ยยี่สิบสี่ ออกเยอะออกเยอะ น้ำชา จุดหิมะ อืม ในรอบนี้เฉลี่ยกันดีจัง มาอย่างนี้ดิ ไปครับ ไปเรื่อยครับ นี่อยากได้อยากได้ตุ่นจริงว่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวขอเวลาเก็บเพชรสัก สักพักก่อนนะ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปล่ากันต่อ ฮะสิบเก้า จะถึงเรื่องสิบเป้าวะ อุ้ย มากาลง ไม่ใช่มากาลองเหรอ นกกีวี โอ้โห เอาไปหมดเลย สปอตไลท์ หัวใจ แมวชีส ยี่สิบดีมาก หุ้ย กล่องแคนดี้ซาบซ่า ซาบซ่าขนาดไหนกันเชียว มากาลง ทำไมได้แค่สองอ่ะ อันนี้เอาไปหมดแล้วเหรอสองอันเนี้ย <laughs> มันรวมกันเป็นเท่าไหร่วะ เก้าสี่เก้าสี่ อันนี้หก สองร้อยเหรอ สองร้อยชิ้นน่ะ ไปครับ ไปเรื่อยๆเพชรเราจะหมดแล้ว เพชรเราจะหมดแล้ว หมอกนกกระทุง สปอตไลท์ โอ้โหร้อยห้าสี่ผีน้อยเอาไปหมดเลย ยี่สิบ สิบเก้า ขอเยอะๆได้ไหมอ่ะ เฮ้ย แอคคอเดียน เฮ้ยตัวใหม่แก้ว แท่งไฟ Angel Pop ตัวใหม่สองตัว สี่ชิ้น แล้วเราได้กี่รอบเนี่ย สองรอบปะ เฮ้ย สองรอบหรือรอบเดียววะ <laughs> พี่น้อยโอ้โหร้อยแปด นั่นเหลือเก้าเลยทีเนี้ย มาแล้ว สิบเจ็ดน้อยมากเลย ตัวใหม่ตะเกียงทิรามี ทิรามีสุ ทิรามีสุ ตัวใหม่อีกแล้ว หมวกซานต้า อ่าเพชรหมดแล้วครับ เพชรหมดแล้วเพชรหมดแล้ว โอ้โห พอยสองหมื่นหนึ่ง สองหมื่นหนึ่งเอาไปทำอะไรดีวะกัดตัวอะไรดีฮะคุณผู้ชม เฮ้ย รู้สึกลังเล เดี๋ยวดูนี้ก่อนถึงเวลสิบหรือเปล่าอ่ะ ตังเดี๋ยวพออัพหรือเปล่าก่อน ว้ายตังไม่พอ เฮ้ยถึงเวลสิบพอดีว่ะ เฮ้ยเวลสิบพอดี โอ้โห เขายังเหลือด้วยอ้าว แสดงว่า อ่า ผมอันนี้น่าน่าจะอัพได้อีกประมาณสองครั้งมั้ง แล้วเราก็ เราก็ไปแลก เอ็ม ไง เออ เนี่ยแลก point ตรงเนี้ยแล้วเราก็ได้สิบห้าพอดีโอ้โหแจ่ม แล้วคลิปหน้าเราก็จะมา อ่าผมอยากได้มากเลยอะ ไอ ไอตัวตุ่นอะเออคลิปหน้าเรามาตัวตุ่นไง เวลหนึ่งอะ ผมอยากได้ว่ะน่ารักอะ ตัวตุ่นตัวตุ่น เราไปดู อ่า ไอ คุกกี้ไม่ใช่คุกกี้ดิสัตว์เลี้ยงเออสัตว์เลี้ยงที่เราได้มาใหม่ เนี่ย งงเลย ติดน้ำยาเพิ่ม พลังปาร์ตี้ นี่ไงอันนี้อีกแล้วฟื้นพลังชีวิตสี่หน่วย อีกละ ลังเลอีกแล้วแต่ ไม่ไม่ว่ะ ตัวตุ่นเราน่ารักกว่าวะ <laughs> เพียวครีม เพียวครีม ไม่มีอะไรอันนี้ไม่มีอะไรฮะ คาบเยลลี่มาให้โอ้โห คาบเยลลี่มาให้สมกับเป็นหมานี่นี่ห่อยาหน้ามืด เฮ้ย พื้นพัง <laughs> เฮ้ยมีพลังชีวิตว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเยอะนะเนี่ยหลายตัวนะเนี่ยงั้นอ่ะ ฟื้นฟูพลังชีวิตหกหน่วยเลยอ่ะ เฮ้ย ห่อยาหน้ามืดอ่ะ เฮ้ยเราเราเวลสี่ด้วยนะตัวเนี้ย <laughs> เฮ้ยอันนี้ก็ เฮ้ย หรือว่าหรือหรือหรือว่าเราไม่เอาตุ่นแต่ว่ามาห่อยาเลย เออเรามาเล่นยากันไง เออว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวไปดูไอ้ ตุ่นตัวตุ่น หยิบมันเพิ่มหกหน่วย หกหน่วยเหมือนกันใช่ไหมเหลืออันนั้นห้าหน่วยหรือหกหน่วยวะ อันนี้ก็สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าหอยาหอยา อันนี้ก็หกหกหน่วยเหมือนกันท่านผู้ชมท่านผู้ชมว่ะท่านผู้ชม นี่ไงอันนี้ก็เพิ่มพลังชีวิตอีกสามหน่วยเว้ย ลดช้าลงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เฮ้ย ที่นักปรุงยาว่ะ เฮ้ยท่านผู้ชม เอาไงดีวะ เอาไงดีวะเฮ้ยเดี๋ยว นี่อาจจะมีตัวอื่นที่มันเด็ดดวงกว่านี้ว่ะ เดี๋ยวขอใช้เวลาดูแป๊บนึงนะ อันนี้ก็เพิ่มพลังนะท่านผู้ชมเออ เหมือนหลอดยาสีฟันเลยอะ พื้นพลังสี่หน่วยแต่สี่หน่วยเองอะ เฮ้ย ท่านผู้ชมอันนี้ก็เพิ่มพลังหกหน่วยนี่ แสดงว่านี้ก็สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันใช่ไหม อ่าไม่ใช่ ยังไม่สุดนะตัวนี้ยังไม่สุด โอ้อะไรมันเต็มไปเลยเนี่ย แปดวิเยลลี่ตัวโน้ตสีฟ้าสีเหลืองสีแดงอุ้ยสีเหลืองเพิ่มเยอะจังอ่ะ สีฟ้าเพิ่มเยอะกว่าวะ รับเหรียญบวกหนึ่งร้อย สีเหลือง เพิ่มสี่หน่วยวะ มันหลากหลายยังวะ อุ้ยหลากหลายวะ เฮ้ย ท่านผู้ชม แมงกะพรุนโคมไฟ พลังชีวิตลดช้าลง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ว่ะ อ๋อแค่แค่สัตว์เลี้ยงเฉยๆ ถ้าคุกกี้ลดไปด้วยนะโอ้โห แจ่มเลยอ่ะมันต้องอึดมากแน่เลย อันนี้เพิ่มแค่หน่อยเดียวนะท่านผู้ชม หมาใช่ไหมเออพุดเดิ้ลเบอร์รี่ กวางมาเดือเฮ้ยให้แล้วคืนชีพด้วยพลังชีวิตห้าสิบห้าสิบเก้าหน่วย อ๋อมันคืนชีพเว้ย มันคืนชีพมันคืนชีพมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้ไอ เพิ่มชีวิตอ่ะ คือมัน มันชุบชีวิตเลยอ่ะทีเดียวอ่ะ เฮ้ย สี่แปดเลยเหรอ เพราะเพราะว่ามันเวลสองหรือเปล่าวะ เฮ้ย แต่ไม่เท่ว่ะ มันไม่น่ารัก มีอยู่สองตัวที่ผมสนใจมากก็คือตัวนี้หอยาหน้ามืด <laughs> ชอบชื่อว่ะ หอยาหน้ามืด อ่ะแล้วก็มี ตัวตุ่น ตัวตุ่นเราอยู่ไหน อ่า นี่ นี่ ตัวตุ่น ตัวตุ่น น่ารัก ตัวตุ่นใส่หมวกด้วยอ่ะ ตุ่นส้มใส่หมวก ใส่หมวก เอ่อ อันนี้อะไรอ่ะ มะนาว มีร่อน เอ้ย น่ารักว่ะ ก็เอาเป็นว่าเราจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมและรับฟังกัน ส่วนคลิปต่อไปนั้นจะเป็นอะไร โปรดติดตามรับชมกันต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ